สวัสดีครับ อันนี้เป็นสิงห์นะครับ สิงห์ที่ ผมได้มาจาก ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับที่ ติดต่อกันไว้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เป็นสิงห์ที่ผมดูแล้วนะครับ ผมตีไปทาง นครสวรรค์นะครับ นครสวรรค์ เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ หรือไม่ก็หลวงพ่อกัน พอดูจากลักษณะแล้วเนี่ยเป็น <coughs> เป็นสิงห์สามขวัญนะครับ ก็คือหนึ่ง สอง สามนะครับ ลักษณะก็ทำจากงาแน่นอน แล้วก็เป็นการแกะมือนะครับ ที่ได้มานี่ก็คือ ผู้สูงอายุนะนะครับ ท่านท่านให้ผมมา ด้านหนึ่งนะครับ ด้านหนึ่งเนี่ย อันนี้จะอยู่ในตลับสีผึ้งนะครับ ด้านที่สีเข้มๆตัวนี้นะครับ จะลงไปในตะแคงอย่างนี้นะครับ สีผึ้งก็จะท่วม ทำให้ด้านนี้นะครับ สีซีดๆสีออกจะขาวๆนะครับ สีจะขาว ส่วนฝั่งทางที่ ฝังลงไปเนื้อของสีผึ้งเนี่ยก็จะ ฉ่ำ นะครับ สีผึ้งนี้เป็นไม่ใช่สีผึ้งดำนะครับ สีผึ้งใสๆเอ่อออกสีสีน้ำผึ้งนะครับ ประมาณนั้นนะแต่ก็ เก่าพอสมควรนะครับ ทีแรกผมก็คิดว่าเป็นสิงห์ใหม่นะครับ เพราะว่าดูดูอย่างนี้แล้วก็ ก็เหมือนกับว่ายังห้าสิบห้าสิบอยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก แต่พอมาถึงบ้านนะครับ แล้วก็เอามาลอง แกะออกมาดูนะครับ แล้วก็มาวิเคราะห์นะครับ ตามหลัก ทาง กายภาพแล้วเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าน่าจะเป็นของหลวงพ่อเดิม หรือไม่ก็หลวงพ่อกันนะครับ จากศิลป์ที่เห็นเนี่ยนะครับ เป็นศิลป์ที่น่าจะเป็นช่างของช่างวัดนะครับ ช่างทางวัด คิดว่าไม่ใช่ช่างชาวบ้านแน่นอน เพราะตัวเล็กตัวเล็กมากนะครับ เป็นสิงห์สาลิกานะ ถ้าดูจากนิ้วก้อยผมเนี่ยนะครับ นิ้วก้อยผมเนี่ยนะครับ ยังโตกว่านะนะครับ ยังโตกว่า เล็กมากเลยนะครับ เล็กมาก นะครับ ก็ดูจากว่า ผมก็มาวิเคราะห์ดูว่าเป็นเนื้อเป็นเนื้อเนี่ยทำจากงาหรือไม่นะครับ สิ่งที่ผมดูครั้งแรกเลยก็คือเอามาส่องดูก่อน อันนี้ผมจะให้ดูก่อนนะครับว่า อันนี้ศึกษาไปด้วยกันนะนะครับ เพราะว่า ท่านที่ ศึกษาสิ่งทั้งหลายนะครับ บางทีก็มีท่านผู้รู้หลายคนก็อธิบายไว้แล้วนะครับ ผมก็ถือว่าเสริมไปนะครับ คนไหนที่เข้าใจแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ผ่านได้ แต่ถ้าท่านไหนที่ อยากจะดูนะครับ แล้วก็คุยคุยกันไปตามภาษาคน ศึกษาพระเครื่องสะสมเครื่องรางนะครับ ก็ดูดูกันไปนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นได้จากงางาช้างนะครับ ก็คือร่องรอยความเป็นธรรมชาติก็คือเห็นไหมครับ อันนี้เป็นเส้น เป็นเส้นเส้นนะครับ ผมเป็นเส้นกันแตกระแหงนะครับ เป็นแนวทะแยงมาตามขวางนะครับ ตามด้านยาวเนี่ยนะครับเนี่ย นะครับ ก็จะเห็นโดยทั่วๆไปอ่ะซูมดูก่อนนะ ซูมดูกันนะครับ อันนี้ปัญหาจะตามมาก็คือถ้าซูมแล้วนะครับ มือจะสั่นนะ เพราะว่าพูดไปด้วยนะครับ แล้วก็ จับกล้อง อ่า จับพระไปด้วยเนี่ย มันก็จะทำให้เราสั่น เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นลายเส้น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 นะครับ เส้นไม่ตรงนะครับ เป็น อ่า ให้เราได้เห็นเป็นร่องรอยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูอีกส่วนหนึ่งเห็นไหมครับ ตรงบริเวณหัวของสิงห์เนี่ยนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมผมขยายดูก่อนไม่รู้จะเต็มที่ได้เท่าไหร่ อ่ะ เต็มที่ลองดูก่อน เห็นไหมครับ ตรงหัวเนี่ยก็จะเกิดเป็นลักษณะของ อ่า คล้ายๆเป็นตารางนะครับ แต่ไม่ใช่ตารางสี่เหลี่ยมนะนะครับ เป็นตาราง ผมถือว่าเป็น free form ก็แล้วกันนะครับ ไม่รู้จะ บางทีก็เป็นสี่เหลี่ยม บางทีก็เป็น อ่า ส่วนมากเราจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ ไม่ ไม่ใช่เหลี่ยมเป๊ะนะ ก็จะเป็นโยไปโยมานะครับ เห็นไหมครับ ตรงเนี้ย เนี่ย นี่คือลักษณะของ งาช้างนะครับ ที่ อายุเยอะแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ ร่องรอย นี่คือความเป็นธรรมชาติของงาช้างที่จะปรากฏ ในองค์ของ สิงห์ของหลวงพ่อเดิม หรือไม่หลวงพ่อกันนะครับ อายุใกล้ๆกัน ก็ดูไปนะครับ ส่วน ฝั่งทางนี้นะครับ ฝั่งนี้จะ ที่ผมบอกว่าจะไม่ได้อยู่ใน ฝั่งลงไปในเนื้อสีผึ้งนะครับ อันนี้จะลอยขึ้นมา ก็จะสีขาวๆ ดูง่ายครับ ดูง่าย และยิ่งมาส่องกล้องมาพิจารณาแล้วเนี่ย อันนี้ถือว่าดูง่ายมากนะครับ เห็นไหมครับ ร่องรอยเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ก็ยังเป็นลักษณะริ้วอย่างที่ผมบอกพูดนะครับ เป็นเส้น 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 อ่ะ ในเมื่อ เรามั่นใจแล้วนะครับว่า วัสดุที่ใช้ทำจากงาช้างแน่นอน ดูส่วนหางนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นริ้ว ริ้ว ริ้วนะครับ โอเคละ ลักษณะนี่ถ้าเรามอง เห็นของจริงนะครับ ถ้าตัวท่านจะใสนะครับ แทบจะใสเลยนะ แต่ไม่ใช่ว่าใสแบบมองทะลุนะ ก็ น่าจะแสงแทบจะเกือบจะทะลุได้นะครับ ให้ดูให้ดูอย่างนี้แล้วกันนะครับ นี่ นะครับ ตามหางตามอะไร ถ้าจะเป็นลักษณะคล้ายๆสีน้ำผึ้งนะครับ ฝั่งทางนี้สีสวยนะครับ สวย และยิ่งส่องกับไฟเนี่ย โอ้โห ยิ่งแบบอลังการมาก ความเป็นศิลปะในตัวของงาช้างเนี่ยนะครับ มีความสดสวยในตัวเอง อ่ะ ในเมื่อเรารู้แล้วว่านี่คือทำจากงาช้างแน่นอน ไม่ใช่เรซินนะครับ ไม่ใช่เรซินแน่นอน ถ้าเป็นเรซินจะทำอย่างนี้มันทำไม่ได้นะครับ ตารางเงี้ย ทำไม่ได้เลย แล้วก็เป็นสองสีอย่างเงี้ย โอ้โห ยากมากนะครับ ต่อมาก็ดูว่าวิธีการสร้างนะครับ สร้างแบบโบราณไหมนะครับ หรือว่าเป็นเครื่องมือสมัยใหม่นะครับ อาจจะเป็นพวก อ่า อ่า เขาเรียกว่าอะไร ที่แกะสลักนะครับ ที่เป็นใช้มอเตอร์ทำนะ มันก็จะเป็นลักษณะกลมๆ แต่นี่คือลักษณะของของคมนะครับ ของคมๆ แล้วก็เฉือนลงไปนะครับ เฉือนลงไปที่เนื้อของสิงห์นะครับ เนื้อของงาช้างอันนี้นะครับ ดูด้านหลังนะครับ ดูตรงนี้ ก็จะเห็นว่ามีลักษณะของของมีคม ค่อยๆ ควัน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 นะครับ เซาะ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 นะครับ ตรงนี้จะเห็นชัดมากนะครับ อันนี้คือร่องรอยของของมีคม อาจจะเป็นมีดนะครับ เป็นมีด อ่า ดูหางนะครับ หางนี่เป็น คือดู ดู ดูว่าในส่วนหางมันจะดูง่ายตรงที่ว่ามันจะต้องใช้เครื่องมือที่เล็กนะครับ แล้วก็จะต้องพิถีพิถัน เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นว่าร่องรอยตรงนี้นะครับ ตรงตวัดตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นจากมีดแน่นอนนะครับ ของมีคมเฉือนเฉือนตรง อ่า ตรงแถบ ขอ เอ่อ ตรง ตรงแถบนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเห็นไหมครับ จะเป็นของมีคมเช่นกัน ตรงปากตรงนี้ ตรงหน้านะครับ ดูดูเห็นไหมครับ เป็นคลื่นลักษณะของของมีคม เฉือน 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 โอเคละ เรารู้แน่นอนว่าคือนี่เป็นลักษณะของมือแกะแน่นอนนะครับ ไม่ใช่เครื่องมือสมัยใหม่ เอาละ เนื้อหาก็คือ วัสดุที่ใช้ทำคืองาช้างแน่นอน แล้วก็วิธีการทำทำแบบคนยุคเก่าแน่นอนนะครับ ถัดมาแล้วก็คือมาดูศิลปะแล้วนะครับ ว่าเป็นของที่ไหนนะครับ หลวงพ่อกันนะครับ ก็จะคล้ายๆหลวงพ่อเดิมนี่แหละนะครับ ส่วนสิงห์ของหลวงพ่อหอมวัดซากหมากนะก็จะไม่ใช่อย่างนี้นะครับ สิงห์คนละสิงห์เลยนะครับ แล้วก็ขวัญของหลวงพ่อหอมจะกลมๆนะครับ จะกลมไม่ใช่ว่าเป็นเลขหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นศิลป์ของทางนครสวรรค์ ดังนั้นก็ พิจารณาองค์ประกอบตามนี้นะครับ อันนี้คือเป็นวิธีของผมนะครับส่วนเคล็ดลับของท่านอื่นที่เป็นเซียนที่มองแต่ศิลปะ แล้วก็กำหนดเป็นพิมพ์ทรงอันนั้นก็แล้วแต่นะครับแต่ผมจะมองดูก็คือหนึ่ง วัสดุที่ใช้ เป็นงาช้างสองการแกะนะครับเป็นทำจากมือนะครับ สามศิลปะ นะครับแล้วก็ดูทั่วไปก็คือความเก่านะครับความเก่า ความเก่าของงาช้างนะครับบางทีมันก็พูดยากนะนะครับบางทีมันอาจจะ บางทีองค์ ตน ขาวฟอกเลยก็ยังเป็นเนื้อเก่าก็มีนะครับหรือบางทีนะครับอาจจะดูเหมือนเก่าแต่ว่าเอาไปทอดอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่สำหรับตนนี้นั้น รับรองได้เลยว่า เก่าธรรมชาติแน่นอน ลองดูนะครับ ของดีๆยังมีอยู่นะครับสวัสดีครับ